โอ้โห หมดเชื้อแล้วครับคุณผู้ชม
เกิดนะ
นี่คือการทูหลังอาบแดดนะครับ
โอ้ยค่ะด้วยเอาเบิ่งเด้อ
ครับ
เย้ เออขึ้นทำไม ยุคือหมดแล้ว
โอ้ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว กระแตนะ โอ้ได้แล้วพี่น้อง ถือกระแตดังนี่ หมดเจาะหมดเลย โอ้ยถือแล้วถือแล้วพี่น้องถือแล้ว หนูวายตัวนี้นี่ ถือหนูวาย
เออใช่ไหม นี่พาสิจะแจ้งกับฟ้องอยู่เนาะ เก่ง สองฮะ
คือกอไก่
ได้ลาบแต่มันยังน้ำสด
อืม
ยังกลับ
มันไม่เห็นเขากับข้าวอย่าง
อืม
แซ่บหลายกุ้งแล้ว
กับสบายดีทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม วันนี้นี่เป็นมื้อที่สองของการอยู่ป่าของเรานะ วันนี้เฮาสิพาทุกคนไป ยามกับ ยามกับดักหนู เฮาเซอร์ไว้เมื่อวานนี้นะ แต่มื้อนี้เฮาสิไปยาม สิเป็นแนวเลิกกะติดตามไปนำกันเด้อเฮาสิพาไปเบิ่ง ฮังหนูฮังหนูทุกคนนี่ เราเห็นฮังหนู นี่โกนมัน โกนนุ่ง เดี๋ยวเฮาสิแย่ลงเบิ่งเนาะมันสิออกบ่ ออกแล้วออกแล้วนั่นๆติ่งนุ่มๆอยู่ เออ บ่ออกซ้ำทุกคน มันน่าจะบ่อยู่นะ หั่งคือว่ายังไหม้อยู่ เฮามามื้อนี้นี่ก็ มาผู้เดียวเด้ อยู่อั่น ไกลจากอัน บ่อนพักเฮาก็ไกลเติบนะ บ่อนเซอร์กะแลบเฮานะ ตอนเช้าๆนี่พี่น้อง ควันนี่กำลังออกเลยเด้แถวป่านะนะ ควันมันหึ้นเด้ฝนตกคืนนี้แล้วพัด มื้อเช้ามาแล้วมันเห็นควันหึ้นนี่ แถวมันนะ สังเกตเบิ่งตามกลางด่านนี่ กกดอกฮักด่านนี่เต็มไปหมดเลย กกดอกฮักด่านทั้งหมดเลย นี่ นกใหญ่พี่น้องนกใหญ่ อยู่เทิง นี่นี่ไปแล้ว เฮามานี่ก็ บ่ได้ถืออาวุธบ่ได้ถือเพลมานะพี่น้อง คันว่าเฮาถือสิเจ้าว่าได้แล้วนก นกยามมื้อเช้านี่มันออนไลน์ให้ได้ นกแบบ นกกระแซวหางป่านกกระโตงโคนี่มันออนไลน์ เฮาถืออยู่กระโตนี่ก็มีแต่ผาดงเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ มาฮอดบ่อนที่ เฮาเจอกับดักหนูแล้วเนาะ เฮาสิพาเฮาไปเบิ่งเลย ว่ามันสิถือหรือบ่ <coughs> เฮาคิดว่า เฮาน่าจะมาแต่เช้าโพดนะ เพราะว่าถ้าปลา แบบถ้าเฮามาสวยเลย กระแตเพิ่นน่าจะออกมาหากินแหละถ้าเฮากระแตมัน มาหากินก่อนนะ แต่ตอนนี้นะเฮามาเช้าก็ เฮามาเช้าโพดบ่ฮู้ว่ามันสิถือหรือบ่นะเดี๋ยวไปติดตามนำกัน มาเบิ่งดังทำอิฐเลยเนาะพี่น้อง เอ้า ก็แลบเฮทุกคน เขาซื้อแปะอยู่นี่ หนูแก้ไปแล้วนี่ แล้ว เฮไปทั้งเลย หนูแก้ไปแล้วพี่น้อง มันแก้ไปทั้งเลย มันบ่ทันตายเบิ่งนะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นซ้ำทุกคนเลย เขาคิดว่า มันน่าจะเป็นกระแตนะแก้ไปนะ กระแลบ แก้กระแลบไปเลยถืออะไรกันมันบ่ตาย บ่ได้พูไว้พี่น้องเฮาก็ หาบ่เห็นเลย มาเบิ่งด่างที่สองเลย ป่านี่ยังมืดอยู่เด้ เฮามาแต่เช้า ป่าก็ยังมืดอยู่ ไปทางใดวะ ด่างที่สองนี่บ่ถือพี่น้องเอ้ย ดิ บ่ถือซ้ำด่างที่สอง เยอะเขาก็เอามากระบอกได้ซื่อ สัตว์กินมาไม้ป่านี่พี่น้อง เฮาคิดว่าตัวนี้นะน่าจะเป็นเห็นแน่นอนนะ เห็นกินแนวนี้นะเพราะว่ามันกิน บีเคิงได้มันกินนะคันแบบหนูกระแตมันสิจอกกิน เห็นกินนะตัวนี้ นะ กินมากนบึง โอ้ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว กระแตนะ โอ้ได้แล้วพี่น้อง ถือกระแตดังนี่ หมดเจาะหมดเลย ถือแต่ว่านนี่เบื้องนี้นะพี่น้อง ฝนตกนะเมื่อคืนนี้ก็เปะหมดเลย ได้มาแล้วตัวแรก ถือกระแตนะตัวแรกก็ เดี๋ยวไปด่างนั้นเลย เฮ้ยแล้วดังนี้พี่น้อง เขาเสื้ออยู่นี่ มันแก้ไปทั้งเลือเด้แบบนี้ หนูแก้ไปแล้ว สิหาเบิ่งก่อน แก้ไปทั้งเลือ หนูแก้ไปอีกด่างที่สองพี่น้อง แล้ว <coughs> เฮหมดสองด่างก็ได้ บ่เห็นอยู่ฟ้านี้ก็ มันน่าจะบ่ทันตายเนาะ เฮาก็บ่ได้พูไว้ซิ แก้ไปก็ บ่ได้ไก่ดอกนี่นะพี่น้อง มันแก้ไปเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้เลย แล้วกลับขึ้นมาหาพี่น้องเอ้ย ไปด่างทั้งหน้าต่อก่อน แล้วกลับขึ้นมาหาตามหลัง โอ้นี่นี่กระแตกระแต กระแตแล่นพี่น้อง นี่อยู่บนโงนหินนั่นนะ ไปแล้ว มาเบิ่งดังนี้เลยเนาะ โอ้ย ดังนี้บ่ถือแล้ว นี่ เสื้อยุโกนดัง ขาลบมาจังหื้อเอาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งดังนี้เลยเนาะเอาเสื้ออยู่ถ้ำนะดังนี้ เอ้า ก็แลบเฮแล้วนี่ หนูไปแล้ว หนูไปแล้ว บ่ได้พูไว้เฮากับพี่น้อง ไปทั้งเลิกก็ มีแต่แก้ไปพี่น้อง หนูไป บ่มีเสื้อผู้นะเมื่อวานนี้เฮาซื้อนะ คันได้เสื้อผู้น่าจะ มันแก้ไปทางไหนก็ กระแลบเฮสามด่างแล้ว เฮาเสื้อมื้อวานนี้สิบด่างพี่น้อง เฮและสามด่าง หนูแก้ไป พามาเบิ่งด่างนี้เลยเนาะ <coughs> โอ้ยถือแล้วถือแล้วพี่น้องถือแล้ว หนูวายตัวนี้นี่ ถือหนูวาย ด่างนี้พุไว้นะ นี่ มันก็เลยเอาไปบ่ได้นะ ด่างอื่นนะเฮาบ่มีเสื้อผู้เลย ก็เลย มันก็เลยแก้ไปนะ หนูวายเด้อด่างนี้พี่น้อง นี่ มา ด่างต่อไปเลยเนาะพี่น้อง เสื้ออยู่โกนนะ ด่างนี้ โกนไม้ล้ม นี่โกนนี้เลย ชิเลย ถือกระบอก โอ้บ่ถือดังนี่ สมอยจอยเลย ນີ້ນີ້ເຮົາເຮົາซื้ออยู่ถ้ำเด้ เดี๋ยวเฮาสิเฮาไปเบิ่ง โอ้ บ่ถือซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็นแต่มันกระบอกตั้งทะเลอยู่ มันน่าจะลงมาดึงแล้วนั่นตัวนี้ นี่มันเจาะเลย ก็แลบโบราณ เฮาเซอร์อยู่ถ้ำนะดัง บ้านนี้เฮาสิ กลับคืนไปหากระแลบด่างที่มันเฮหั้นนะ กลับคืนไปหาลองเบิ่งเถอะว่ามันเห็นนะ กลับมาหากระแลบด่างที่หนูแก้ไปหั้นนะ จักมันแก้ไปทางเลย กระแลบเฮสามด่างพู้นได้พี่น้อง อ๋อนี่เด้นี่เด้ พี่น้อง มันเน่าหมู หนูต้องข้าว ตัวนี้น้อยหนูแก้ไปไกลเลย เคยเยอะเน่าเลยพี่น้อง แมงวันมาตอม เอา ป่านนี้เฮาก็สิได้มื้อเลยนะ เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละ ถือว่า บ่มานนะมื้อนี้ กระแลบสิบด่าง ได้หนูสามโต เฮอีสองด่างนะ เสียงกระแตฮ้องทุกคน เสียงกระแตฮ้อง ໄປແລ້ວ ມັນມາເຄີເຮົາແລ້ວມັນໄດ້ກິ່ນເຮົານະ ເອົາຕະກະແລັບເດີ້ນັ້ນ ເອົາມາຈີ ມາໜູບັດນີ້
ไม่ไหมครับว่า
แล้วมันจะมีมือของเดียวนี่
ເອົາຂີ້ເຖົ້າຫອນຊະບຸ
ยังเลยนะมันคือเห็นหน้าเธอ
ได้สองตู้
อ่ารถถึงไหวอยู่
ພໍແລ້ວ
ไทย
ເອົາຂີ້ເຖົ້າເຊື່ອມັນ ມັນໂລກມີໄດ້ ຝົນມັນເປ້ຝົນຕົກຫ້ຳ
วายกระเต ลุงข้าว
เออใช่ไหม นี่พาเสียแจ้งกับฟ้องอยู่เนาะ เป็น สองฮะ
คือกอไก่
ไปฮอดนั่น ทางเว โอ้โหแก้มัน
พอเลยใจ เอา มาจ้วก่อนวันนี้เนาะ
ใส่แต่ได้ก่อนมันเชื่อ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนเราอยู่เทิงใส่หนึ่ง น้ำตี มันก็ ได้ความ
บัดนี้ จ้วไปเลยแล้วปิ้งเยอะลาบพี่น้อง ปิ้งกระแตลาบมัน
แนนครับ ลองดี ดีเป้
เธอจับมือเด็ก
ย่ออยู่ข้างๆเอาไปตีไปทั้งเลิกก็มีแต่งูทั้งหมด <laughs> ไม้ตั้งอย่างคืองู
งูเหรอ
ก็กระลุก เข้ากัด
ยาชิดเลย
อืม
ยากที่
พอกินนี่
ต้องไว้กินของเล่นใช่
คนละไข่ข้ามไปเฮ้ยมัน
เจ็บตัวนะแม่งเด้อ
ชื่อของข้างนะ
อ่ะซื้อเลย ซื้อเครื่องมัน
ยามน้ำมันก็ แอนมันก็ถามอยู่วะ
แอนอยู่
เสียแล้วมึงนำกัน เห็นไปนั่นนั่นคน
เป็นคนดีเป็นคนสูงคือเจ้าผู้คือเจ้า
มีรู้สึกเจ้าของเลยว่าตัวเองเป็นเนาะประเภทนี้
ฟังแล้ว
มีแต่ว่ายังยังคือเก่าอยู่ด้วย
อ่าน้ำชดมาโบ้งไปอ่ะ อืม จะว่าบอกนะเพนเลยออกไปสองคนแล้ว
วางกลางเนาะ
อืม
มาได้สุดอ่ะ
มวยก้อนมู่เลยนี่น้อยเย็นจอย นึงจะทันแจ้ง ให้กับเขาเจ็ดเป็นโมงอยู่ในเดี๋ยวนึงเขาทำงานไปสู้
นึกงานดงนี่เนาะ
โอ้ยเนาะ
เอา ได้ลาบแต่มันยังน้ำสด
อืม
ยังกลับ
มันได้เห็นเขากับข้าวอีกอย่าง
อืม
แซ่บหลายกุ้งแล้ว
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้พี่น้อง แนวเลิกก็ขอขอบใจที่รับชมแต่ต้นจนจบนะ เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงซ้ำนี้ คลิปหน้าจะมาต่อกันใหม่นะคลิปนี้ไปก่อน นี่ไปเอาสบู่ไหม
ขนาดสบู่ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อมีน้องลูก
น้ำมันเลยเด้อ น้ำมันเลย
เจ๊ใจ
เดี๋ยวเนี่ย ยุเขาเดี๋ยวโห
นะ
เออ
จบนะ
บูท่าได้ไหม โอ้ โอ้โห หมดเชื้อแล้วครับคุณผู้ชม
เจ๊นะ
นี่คือการทูหลังอาบแดดนะครับ
โอ้ยค่ะด้วยเอาเบิ่งเด้อแกเป็นผู้น่ะหาจะบูไปจมบ่อยพัก
อะไร
หลาย
เนี่ย หอมจริงๆเนี่ยสบู่เนี่ย
คือชอบ
น้องน้อง
มากุ
ครับ
เย้ ขึ้นตรงนี้ ยุคือหมดแล้ว
<laughs>